สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับอดัมอโบบี้นะคะ กับ part สองของเรานะคะ จากตอนที่แล้วนะคะที่เราค้างไว้ที่การแบ่งสัดส่วนในแบบร่างนะคะ ตอนนี้โบก็จะมาเข้าการคำนวณนะคะ เพื่อหาตำแหน่งของแบบนะคะ แบบชุดของเรานะคะ เริ่มแรกเลยโบจะดูที่เส้นอกก่อนนะคะ เอารอบอกนะคะ รอบอกบวกแปดหารสี่ลบออกหนึ่งสมนะคะ เท่ากับเท่าไหร่ไปมาร์กไว้ตรงตำแหน่งที่เราหาได้นะคะ สักขนาดนี้แล้วกัน อ่า ต่อไปก็เส้นเอวนะคะ เส้นเอวนะคะ เอารอบเอวค่ะ รอบเอว บวกหกหารสี่แล้วก็ลบออกหนึ่ง ยังไม่หมด บวก บวกกับเกล็ดทรงนะคะ สักประมาณ สองจุดห้า กำลังสวยงามนะคะ ได้เท่าไหร่ก็เอาไปมาร์กไว้ยังตำแหน่งที่ท่านชื่นชอบ เดี๋ยวเรากลับไปที่ภาพเดิมก่อนนะ ตรงนี้นะคะ จะวาดให้มันจังไรทำไมก็ไม่ทราบ เป็นความห่างนะคะของเขาเรียกว่าอกห่างค่ะ อกห่าง อ่า อกห่าง เอามาหารสองนะคะ อกห่าง หารสองนะคะ ได้เท่าไหร่ก็วัดไปเลย จากตรงนี้นะคะ ปาบ แล้วก็วัดลงมาจนถึงด้านล่างเลยนะคะ ก็ตีเส้นนะคะ ตรงลงมานะคะ จนถึงสะโพกเลย จากเส้นอกนะคะ ทีนี้นะคะ เอวนะคะ เราได้จุดเอวแล้วใช่ไหม เราก็เอาไม้บรรทัดนะคะ วัดที่ตำแหน่งของจุดเอวนะคะ วัดขึ้น ตรงนี้ สี่ เซน ด้านล่าง สองจุดห้า เซนนะคะ เป็นเส้นตรงนะคะ แล้วก็ตีเส้นจากเส้นอกนะคะ ลงมาเชื่อมกับเส้นเอวเลย นี้นะคะ ต่อไปนะคะ ก็เป็นสะโพกนะคะ รอบสะโพก บวก หก หาร สี่ นะ แล้วก็ลบหนึ่ง แล้วก็ไปมาร์กไว้ ที่ตำแหน่งเส้นสะโพกนะคะ จากนั้นก็ใช้ไม้โค้งนะคะ ตีเส้นเชื่อมลงมา ตีให้มันสวยๆ อ่า เนี่ยแหละสวยที่สุดแล้ว เรามาดูที่เส้นบ่าหลังของเรานะคะ เอา บ่าหลัง หารสอง บวก ศูนย์จุดห้า นะ ได้เท่าไหร่ก็ มามาร์กไว้ที่เส้นบ่านะคะ เส้นคอนะคะ วัดจากริมกระดาษนะคะ เข้ามาเจ็ดซม อ่า เจ็ดซมนะ จากนั้นนะคะก็ เอายาวหลังนะคะ ยาวหลังก็คือเส้นกลางตัวหลังนะคะที่เราวัดไว้นะคะ ลบยาวหน้านะคะ ทีนี้ได้เท่าไหร่ก็ เอามา ลบออกหนึ่งเซน ทีนี้ก็วัดขึ้นไปนะคะ จุดนี้นะคะ ลากลากขึ้นไปให้ตรงกันก่อน แล้วแบ่งครึ่งนะคะ แบ่งครึ่ง แล้วจากจุดบนนะคะ ต่อขึ้นไปอีก หนึ่งจุดห้า นะคะ หนึ่งจุดห้า นะคะ เลยมาสัก สิบสาม สิบสี่ เซนนะคะ ก็วัดขึ้นมาเหมือนกันนะคะ วัดให้เท่ากับยาวหน้าลบยาวหลังลบหนึ่งเซนนะคะ แล้วแบ่งครึ่งเช่นเดียวกัน จากนั้น ตีเส้นนะคะ ให้ตรงกับเส้นที่เราตัดครึ่งไว้นะคะ อ่า ทีนี้นะคะเราก็ ตีเส้นนะคะ จากจุด บนสุดนะคะ ที่เราต่อไป หนึ่งจุดห้า เซนแล้วนะคะ ที่ระนาบของเส้นที่เราไม่ได้แบ่งครึ่งไว้นะคะ ความยาวเท่ากับ ตะเข็บไหล่นะคะ อ่า หลังจากนั้นจุดนี้นะคะ จุดนี้นะคะ ตีเข้ามาค่ะ อันนี้นะคะคือเส้นฐานคอของเรานะคะ แล้วก็เอาไม้บรรทัดนะคะ ค่อยๆวาด วาดให้มันโค้งตรงนี้สักเล็กน้อยนะคะ อ่า เพื่อเป็นเส้นตรงฐานคอของเรานะคะ จากนั้นตรงแขนนะคะ ให้ใช้ไม้บรรทัดนะคะ ไม้บรรทัด เอ่อ หัวนกแก้วนะคะ ค่อยๆตีนะคะ จน มาถึงเส้นอกของเรานะคะ เราไปดูที่ เส้น อกห่างนะคะของเราว่าเราจะทำเกล็ดทรงยังไงนะคะ ก่อนอื่นเลยเราแบ่งครึ่งนะคะ ตะเข็บไหล่นะคะ แบ่งครึ่งเลย เสร็จแล้วเรามาดูที่เส้นบ่ากับเส้นอกนะคะ เอามาหารสองนะคะ ตรงนี้ ตีเส้นแบ่งครึ่งนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ สองจุดห้า นี้นะคะ วัดตรงนี้ลงมาอีก สองจุดห้า เช่นกันนะคะ แล้วก็ ตีเส้นนะคะ จุดนี้นะคะ เราจะวัดออกไปข้างละ หนึ่งจุดสองห้า นะคะ รวมกันก็จะได้ สองจุดห้า นะคะ ตามที่เราเคยบวกไปแล้ว แล้วก็ ตีเส้นนะคะ จากกึ่งกลางตะเข็บไหล่ ตีลงมาจนถึงจุดนี้นะคะ ปาก อืม จากจุดของเกล็ดทรงด้านขวานะคะ เราก็ ตีไปให้ถึงจุดกึ่งกลางระหว่าง เส้นบ่ากับเส้นอกนะคะ ที่เราได้ตีไว้จะอยู่ตรงนี้พอดีนะคะ ก็ อ่า ต่อมานะคะ ก็วัดลงมาสักประมาณ สิบสาม เซนนะคะ วัดลงมา สิบสาม เซน นะคะ ตีเส้นนะคะ ให้ มาบรรจบกันตรงจุดนี้นะคะ ทีนี้ความยาวเสื้อนะคะ เราก็กำหนดเองได้นะคะ ว่าเราจะเอายาวขนาดไหน อันนี้คือเส้นสะโพกนะคะ เราจะเอายาวเท่านี้เลยก็ได้นะ หลังจากที่เราลบสูตรนะคะ ก็ จะได้ชิ้นหลังออกมาหน้าตาประการชนี้นะคะ อาจจะดูสกปรกเลอะเทอะไปสักนิดนึงนะคะ แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเราไม่มีคะแนนให้นะ <laughs> เรามาดูกันที่ชิ้นหน้ากันเลยนะคะ ว่า เราต้องทำไงบ้าง ขั้นแรกเลยนะคะ เราเอารอบสะโพกนะคะ หารสอง นะคะ หารสองได้เท่าไหร่ วัดมาเลยค่ะ แล้วก็ ตีเส้นนะคะ อันนี้คือ เส้น กลางตัวนะคะ หน้านะคะ ที่เหลือเดี๋ยวเราก็ยังเอาไปใช้อย่างอื่นได้นะคะ ใช้วาด แพทเทิร์นแขนเสื้อปกคออะไรอย่างเงี้ยยังได้อยู่นะคะ ก็ ประหยัดนิดนึง ถ้าเกิดว่าโคนชุดน่ะ มัน มันค่อนข้างบานนะคะ ก็บวกไปสัก สิบถึงสิบห้า เซนนะคะ ก็เผื่อๆไว้ เส้นอก รอบอก นะคะ บวก แปด หาร สี่ ด้านหลังนะคะ เราลบหนึ่งนะคะ แต่ว่าด้านหน้าเราจะบวกหนึ่งนะคะ บวกหนึ่งเข้าไป ได้เท่าไหร่ก็ mark ไว้นะคะ ทีนี้ mark จากเส้นกลางตัวนะคะ เข้ามาทางด้านซ้ายนะคะ ไม่ใช่ว่า mark ไปด้านนี้นะคะ อันนั้นไม่ถูกนะคะ อ่ะ mark ไว้ mark สักกระเบือ จะได้เป็นรอบอกของเรานะคะ แล้วก็ รอบเอวนะคะ บวกหกนะคะ หารสี่ บวกหนึ่งนะคะ แล้วก็บวก เกล็ดทรงไปสัก สองจุดห้า เช่นเคย อ่ะ อันนี้ ได้เท่าไหร่ก็ ติ๊กไป นะคะ ถ้าน้องเป็นคนเอวคอดนะคะ ก็ไม่ต้องตีเกล็ดทรงก็ได้ หรือจะบวกเกล็ดทรงไปนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นคนเอวใหญ่ ก็ มันไม่ต้องมีเกล็ดทรงอะ ถ้าเป็นคนหน้าอกใหญ่ เอวใหญ่ คือใหญ่ทุกอย่าง ก็คือทำเหมือนเดิมอย่างที่พี่สอนนะคะ เราได้เอวได้อกแล้วนะคะ เราวัดเหมือนเดิมนะคะ วัดขึ้นไป สี่ กับ สองจุดห้า ด้านล่างนะคะ สี่ สองจุดห้า นะคะ ตีเป็นเส้นตรงนะคะ แล้วก็ ใช้ไม้บรรทัดนะคะ ตีเส้นเชื่อมต่อระหว่างเส้นเอวกับเส้นอกนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะตีด้านล่างนะคะ แต่ว่ายังตีไม่ได้ เพราะเรายังไม่มีจุดของสะโพกใช่ไหม เราเอา รอบสะโพกนะคะ บวก หก หาร สี่ บวกหนึ่งนะคะ ด้านหน้านี่เราบวกหนึ่งหมดเลย แต่ถ้าเป็นด้านหลังเราจะลบหนึ่งนะคะ วิธีจำง่ายๆ ได้เท่าไหร่ก็ มาร์คสักกระเบือ ลงไป จากนั้นก็ เชื่อมจุดอย่างสวยงาม อ่า บ่า ใช้บ่าหน้านะคะ หารสองนะคะ บวก ศูนย์จุดห้า ได้เท่าไหร่ก็ มาร์คสักกระเบือ อย่างนี้นะคะ แล้วก็คอหน้านะคะ วัดออกมาจากเส้นกลางตัวหน้านะคะ หกจุดห้า ค่ะ หกจุดห้า นะคะ แล้วก็ตีขึ้นไปนะคะ ตีเส้นขึ้นไป เจ็ดเซนนะคะ เจ็ดเซน จากนั้นแบ่งครึ่งนะคะ แล้วก็ ตรงนี้ก็วัดขึ้นมาด้วยนะคะ จะได้ตรงกัน อ่ะ เจ็ดเซน แล้วก็แบ่งครึ่งนะคะ เพื่อที่จะ วาดตะเข็บไหล่แล้วก็เส้นคอนะคะ ทีนี้แล้วก็ จากจุดยอดนะคะ ให้ตีตะเข็บนะคะ ไปจนถึงระนาบของเส้นนี้นะคะ เท่ากับ ตะเข็บไหล่ อ่า ตรงนี้นะคะ อันนี้คือคอนะคะ เขียนไว้ก่อน ทีนี้เชื่อมนะคะ ระหว่างจุดหัวไหล่ บ่านะคะ แล้วก็ ใต้รักแร้นะคะ ให้ ก็จะประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ให้เอา ความยาวของอกห่างนะคะ หารสองนะคะ ได้เท่าไหร่ก็ วัดมานะคะ สักประมาณนี้นะคะ วัดลงมา แล้วก็ตีเส้นนะคะ จากนั้นนะคะ เส้นอกนะคะ ให้วัดลงมานะคะ สามจุดห้า ถึง สี่ เซนนะคะ สามจุดห้า นะคะ ถ้าเป็นคนหน้าอกใหญ่หน่อยก็สักสี่นะคะ สามจุดห้า ถึง สี่ เซนติเมตรนะคะ จากนั้น แบ่งนะคะ เส้นอกห่างของเรานะคะ ให้เป็นเกตนะคะ ด้านละ หนึ่งจุดสองห้า นะคะ รวมกันก็เป็น สองจุดห้า นะคะ อันนี้เราไม่ต้องวัดลงมานะคะ เรามาร์กตำแหน่งไปที่เส้นเอวตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ วัดจากเส้นเอวนะคะ ลงมา สิบสาม เซนติเมตรนะคะ แล้วตี นะคะ อ่า วัดลงมา สิบสาม เซนติเมตร แล้วตีเชื่อมกันมาบรรจบตรงจุดที่เรามาร์กไว้นะคะ ทีนี้ จุดบนนะคะ ให้ลากตรงขึ้นมาค่ะ ตรงขึ้นมานะคะ ห่างจากจุดที่เรามาร์กนะคะ สามจุดห้า ไว้สักประมาณ สามถึงสี่ เซนนะคะ แล้วก็ ค่อยๆโค้งเป็นรูปจรวดนะคะ แล้วก็ ลบ เส้นที่มัน ไม่สวยออกไป อ่า เราก็จะได้เกล็ดทรง ที่สวยงามนะคะ ตรงนี้นะคะ เกล็ดทรงทั้งสองด้านเนี่ยเราจะเย็บเก็บนะคะ เย็บติดไปเลยนะคะ อันนี้ก็เช่นกัน ความรักก็เช่นกัน ไม่ใช่ จากนั้นเรามาที่คอนะคะ ก็เอา ไม้โค้งนะคะ ตีนะคะ ลงมาเป็นเส้นคอนะคะ อ่า จากนั้นเราก็ ตีเส้น ชายเสื้อนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ เราจะโค้งอย่างนี้ก็ได้นะ หรือว่าจะตรงไปเลย แล้วแต่นะคะ ว่าทรงชุดที่เราอยากได้เป็นแบบไหนนะคะ ทีนี้เราก็ได้แบบร่างนะคะ ทั้งชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นหลังนะคะ แบบเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะคะ หวังว่าน้องๆทุกคนนะคะจะเข้าใจ <laughs> แล้วก็สามารถนำไปปรับใช้กับชุดคอสเพลย์ที่น้องๆอยากจะเริ่มตัดนะคะ คลิปหน้าๆก็เดี๋ยวจะมาสอน วาดแบบแขนเสื้อนู่นนี่นั่นอีกมากมายนะคะสำหรับใครนะคะที่ต้องการที่จะติดตามคลิปต่อๆไปของเรานะคะ ก็ สับตะไคร้กันได้เลยนะคะ แล้วตอนนี้นะคะโบก็มีเพจนะคะ bolelo กับ bellamy นะคะ เข้าไปส่องชีวิตสัตว์โลกได้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามกันมาจนถึง part สองแล้วนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ราตรีสลบ ตดเหม็น